สวัสดีค่ะทุกคน Sunlight Studio by Aim มาแล้วค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวฝักเมล็ดยิมโน เมื่อเขาเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วก็ปริออกสามารถเก็บไปเพาะได้ แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ฝักเมล็ดหลุดก่อนที่จะสุกแบบนี้ จะมีวิธีไหนในการช่วยให้เขากลับมาสุกได้บ้าง ซึ่งวันนี้เอ็มก็ประสบเหตุการณ์เดียวกันเลย ก็คือฝักเมล็ดหลุดออกมาทั้งสองฝักแบบนี้ แล้วเอ็มก็มีโอกาสได้ไปเห็นเพื่อนๆในเพจเขาแชร์วิธีการทำให้ฝักเมล็ดสุกได้ด้วย เดี๋ยววันนี้เอ็มจะมาลองทำดูนะคะว่าผลที่ได้จะเป็นอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า ซึ่งวิธีนี้เอ็มก็มีความสงสัยตั้งแต่แรกเห็นแล้วว่ามันสามารถทำได้จริงๆหรือเปล่า วันนี้เกิดเหตุการณ์ฝักหลุดก็เลยอยากจะลองนำมากราฟดูบ้างค่ะ โดยตอที่เอ็มกราฟอยู่นี้เรียกว่าตอ seeding ถ้าเพื่อนๆอยากรู้จักว่าตอ seeding คืออะไร สามารถกดลิงก์การ์ดด้านบนนี้ได้เลยนะคะ เอ็มทำคลิปละเอียดลงเอาไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ นี้จะสาธิตการกราฟฝักเมล็ด 2 เมล็ดด้วยกัน มีการนำมาเปรียบเทียบกัน เอ็มขอเรียกฝักนี้ว่าฝัก A นะคะ เวลาตัดก็ให้เหลือขั้วไว้ด้วยนะคะ ถ้าตัดชิดฝักเมล็ดจนเกินไปมันจะไปอยู่ในส่วนของเมล็ดแล้วนะ ถ้าเราตัดแล้วเจอเมล็ดอย่างเงี้ย ก็จะกราฟยากแล้ว เพราะว่าไม่เหลือขั้วหรือว่าท่อน้ำเลี้ยงแล้วนะคะ โดยที่ลักษณะของฝัก A เขาจะมีสีเขียวล้วนทั้งขั้วแล้วก็ตัวฝักเลย ยังไม่มีจุดไหนที่จะแสดงเห็นว่าเขาเริ่มมีการสุกแล้วเลยนะคะ จะเป็นเขียวล้วนเลยนั่นเอง อย่างที่เคยเห็นเพื่อนๆบางคนกราฟฝักเมล็ดเขาจะวางไว้บนตอเลยนะ แต่วันนี้เอ็มจะใช้วิธีการใช้สกอตเทปในการพยุงแล้วก็ยึดฝักเอาไว้กับตอค่ะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너
พยายามติดฝักให้แนบกับตอที่สุดค่ะ ฝักต่อไปเป็นฝัก B ฝัก B จะแตกต่างจากฝัก A ก็คือส่วนปลายของฝักจะเริ่มมีสีชมพูอ่อนๆแล้ว เหมือนเริ่มที่จะค่อยๆสุกแล้วนะคะ
Yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지.
ลักษณะการวางจะวางคล่อมท่อน้ำเลี้ยงแบบนี้ เนื่องจากท่อน้ำเลี้ยงของฝักที่อยู่ตรงกลาง จะได้สัมผัสกับขอบท่อน้ำเลี้ยงของตอพอดีนะคะ
어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다신 사랑할 수 없을 것 같아. 그날의 나는 내게 너무나 서럽겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너.
ผ่านไป 3 วันก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกับฝัก B สังเกตรอบๆฝักก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนแล้ว แต่ดูตรงขั้วเหมือนว่ากราฟติดแล้วแต่ว่าขั้วแห้งไปก่อนนะคะ แล้วแบบนี้เราจะสามารถนำมาเพาะเมล็ดได้หรือไม่ ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเอ็มจะลองหมุนให้ดูรอบๆ สังเกตเห็นว่าผิวของเปลือกฝักเมล็ดเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนทั่วฝักแล้วถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ผ่านไปเป็นวันที่ 4 ฝัก B เริ่มมีสีชมพูเข้มขึ้นแล้วแบบนี้เลย ส่วนฝัก A จากที่เป็นสีเขียวสนิท ก็เริ่มมีสีชมพูอ่อนๆขึ้นมาให้ชื่นใจบ้างแล้ว
게 내 가 너 무
มาดูวันที่ 5 กันค่ะ
잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리
ผ่านไปเกือบครบ 2 อาทิตย์แล้ว ลองมาแกะสกอตเทปกันดู แต่ดูด้วยตาเปล่าก็เห็นแล้วว่าฝัก B เนี้ยค่อนข้างแห้งสนิทไปแล้วนะ เดี๋ยวลองมาดูว่าจะสามารถเพาะขึ้นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาลองแกะฝักเมล็ดยิมโนให้ชมกันเลย ว่าข้างในเป็นสีอะไร โอ้ ข้างในเป็นสีน้ำตาล จากที่เคยได้ยินหลายๆท่านกล่าวไว้นะคะว่าถ้าเมล็ดยิมโนสีเข้มๆสีน้ำตาลอย่างเงี้ยอัตราการงอกเขาจะน้อยหรือว่าไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าเมล็ดที่เก็บสดเก็บใหม่เขาจะออกมาเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะยังไง2ฝักเนี้ยเอ็มจะนำไปเพาะให้เพื่อนๆดูอัตราการงอกกันว่าการกราฟครั้งนี้ประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะ ฝัก A เป็นฝักที่กราฟติดแต่ว่าขั้วแห้งไปก่อนนะ จะเห็นได้ว่าเขาเป็นสีเขียวมาจากสีเขียวล้วน แล้วค่อยๆขยับเป็นสีชมพูอ่อนจากนั้นกลีบของเปลือกก็ค่อยๆแห้งไปนะ แต่ว่าเมล็ดนะคะมีสีน้ำตาลซึ่งน้ำตาลอ่อนด้วยนะคะ ดูมีคุณภาพเลยนะ เดี๋ยวจะลองไปเพาะให้ดูกันเลยว่าทั้งสองแบบให้อัตราการงอกที่แตกต่างกันหรือไม่นะคะสำหรับวิธีเก็บแล้วก็วิธีเพาะเมล็ดเอ็มได้ทำคลิปอย่างละเอียดไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถกดดูในลิงก์การ์ดนี้ได้เลยนะคะ มาถึงตรงนี้แล้วอยากให้เพื่อนๆลองร่วมสนุกกันทายในใจดูสิคะว่าเมล็ดฝั่ง B ที่เป็นสีน้ำตาลเข้มกับฝั่ง A สีน้ำตาลอ่อน แบบไหนให้อัตราการงอกที่ดีกว่ากัน เดี๋ยวเอ็มจะเป็นผู้ทดลองทำให้เพื่อนๆดูกันเลยนะคะ ลองลุ้นกันดูน่าตื่นเต้นดีค่ะ ควรจะแช่พีทมอสด้วยน้ำยากันราแล้วก็ผสมกับ B1 เนี่ยให้ชุ่มทุกๆอนูเลยนะ มันจะมีบางจุดที่พีทมอสยังแห้งอยู่นะคะ ก็ใช้เวลาแช่เนี่ยประมาณ 30-40 นาที จนกว่าพีทมอสจะอุ้มน้ำพวกนี้เข้าไปหมดนะ ถ้าน้ำมีเยอะเกินไปใช้กระดาษทิชชู่ซับออกมาก็ได้ค่ะ ตอนนี้เอ็มใส่เยอะๆไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพอพีทมอสอิ่มตัวด้วยน้ำยากันราพวกนี้ดีแล้ว น้ำส่วนเกินก็ใช้กระดาษทิชชู่ซับออกนะ พอพีทมอสอิ่มตัวได้น้ำแล้ว เอ็มก็ใช้กระดาษทิชชู่ซับน้ำส่วนเกินออก ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ใส่สตาร์เกิลจีแล้วก็ออสโมโค้ทลงไป จากนั้นก็โรยเมล็ดลงไปได้เลย ใครอยากจะเรียงเมล็ดให้เป็นแถวๆแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยได้เลยนะ ส่วนเอ็มชอบที่จะโรยไปก่อนนะคะ พอมันงอกออกมาแล้วหรือยังไงค่อยมาเรียงเมล็ดทีหลังนะ แล้วแต่สไตล์ของเพื่อนๆที่ถนัดได้เลยนะคะ
갈라서게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어.
เขียนใส่รายละเอียดที่หน้ากล่องให้เรียบร้อย หลังจากเพาะไป 4 วันก็แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยนะคะ ว่าฝักเมล็ดที่ไม่ได้สุกคาต้น แต่ว่าสุกจากการที่เรานำมากราฟเนี่ยสามารถนำมาเพาะแบบนี้แล้วก็ขึ้นได้ด้วย ใช้เวลาแค่ 4 วันอัตราการงอกค่อนข้างดีเลยนะคะ ผ่านไป 9 วันแล้วนะคะ มาดูกันเลย โอ้โห อัตราการงอกดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง B หรือว่าฝั่ง A ก็งอกได้ดีเหมือนกันเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เอ็มว่าวิธีนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะ สำหรับเพื่อนๆที่ผสมฝักติดแล้ว ซึ่งโคลนนั้นอาจจะเป็นโคลนที่พิเศษมากๆจริงๆ แต่เกิดอุบัติเหตุทำให้ฝักหลุดมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ วิธีนี้ก็สามารถที่จะช่วยได้นะยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เคยแชร์ความรู้เข้ามาทำให้เอ็มได้มาทดลองทำในวันนี้ให้เพื่อนๆดูกัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ และถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่สนใจ หรือกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปของเอมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Sunlight Studio by Aim.
어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다신 사랑할 수 없을 것 같아. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 된 건지 시간이 지날수록 네가 보고 싶어.